อ่าเด็กๆมาขึ้นกันต่อนะลูกนะม้วนนี้เราจะมาขึ้นบทต่อไปแล้วนั่นเองหลังจากที่ม้วนที่แล้วเราจบกันไปแล้วเรียบร้อยนะลูกนะในบทที่หนึ่งของเรานั่นเองซึ่งเป็นบทที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ยหลักภาษาง่ายๆนะคะบทนี้ก็เป็นชื่อแบบเบาๆเหมือนกันให้เด็กขาบทนี้ชื่อว่าสบายสบายวรรณคดีนั่นเองนะให้เด็กขาซึ่งก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาวรรณคดีนะลูกนะรวมไปถึงวรรณศิลป์ให้กับพวกเรานั่นเองนะให้เด็กขาซึ่งสำหรับในบทที่สองของเรานี้นะให้เด็กนะพี่ก็จะแบ่งเนื้อหานะฮะให้เราเป็นประมาณนี้ด้วยกันเนาะตามการออกข้อสอบเลยซึ่งก็จะมีทั้งในเรื่องของวรรณศิลป์ในคำประพันธ์เนาะรวมไปถึงอะไรลูกนะข้อคิดที่ได้จากการอ่านวรรณกรรมนะให้เด็กขาเนื้อเรื่องวรรณคดีในข้อสอบ O-NET บางปีก็นำมาออกนะให้เด็กขาและที่สำคัญเลยเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือในเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์วรรณคดีนั่นเองเพราะคำหลายคำเราทำไมลูกเราแปลไม่ออกนะฮะเราแปลไม่ออกเป็นคำศัพท์ที่มันแบบยากเกินนะให้เด็กขาดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความรู้นะลูกนะมีคลังคำศัพท์อยู่ในหัวถึงแม้ว่าเราอาจจะจำไม่ได้แต่เราผ่านหูผ่านตาไปนะให้เด็กขาแล้วเราสามารถที่จะทำไมเอ่ยเดาจากรากศัพท์ได้เราก็สามารถที่จะทำข้อสอบได้นั่นเองซึ่งบอกไว้เลยว่าO-NET นะลูกนะปีใหม่ๆนะให้เด็กขาบอกเลยว่ายากมากๆนะฮะเอาแต่คำศัพท์มาออกถามแต่เรื่องความหมายของคำไม่รู้ศัพท์ดับอนาถเลยนะครับลูกนะตายคาถนนเลยนะให้เด็กขาดังนั้นแล้วในม้วนนี้นะลูกพี่จะพาไปดูในเรื่องแรกก่อนเลยลูกนะก็คือในเรื่องเกี่ยวกับวรรณศิลป์นั่นเองนะให้เด็กขาวรรณศิลป์คืออะไรบางคนถามพี่คะเหมือนวัณโรคไหมไม่เหมือนนะลูกนะวัณโรคนี่คือเพื่อนเราเป็นนะลูกนะเราไม่ได้เป็นเราเป็นคนใสๆใช่ไหมลูกนะวรรณศิลป์ศิลป์มาจากคำว่าศิลปะนั่นเองเป็นศิลปะในการแต่งอะไรลูกนะกอไก่แต่งหญิงหรือแต่งวรรณคดีเป็นศิลปะในการแต่งวรรณคดีนั่นเองเนาะสำหรับวรรณศิลป์ในคำประพันธ์ที่จะมาออกในข้อสอบ O-NET ชั้นม สาม ให้เด็กขาส่วนใหญ่ก็จะอิงตามเนื้อหาบทนำในเล่มวรรณคดีของเราที่เราเรียนกันไปนะให้เด็กขาซึ่งก็มีไม่เยอะเนาะก็จะมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องเกี่ยวกับการเล่นสัมผัสนั่นเองนะเห็นเราชอบเล่นสัมผัสกับเพื่อนแต่อันนั้นไม่ออกสอบนะบางคนพี่คะหนูสัมผัสตัวเพื่อนออกข้อสอบไหมไม่ออกนะให้เด็กขานะฮะเราจะออกแต่เรื่องเกี่ยวกับการเล่นสัมผัสในคำประพันธ์ซึ่งสัมผัสที่จัดเป็นวรรณศิลป์เลยเราเรียกว่าสัมผัสอะไรลูกนะนอกหรือในสัมผัสไหนเป็นสัมผัสบังคับเออสัมผัสอะไรลูกสัมผัสบังคับคือสัมผัสนอกส่วนสัมผัสในนั้นเป็นวรรณศิลป์นั่นเองเนาะรวมไปถึงในเรื่องของการเล่นคำใช้คำต่างๆแล้วก็เรื่องของการใช้ภาพพจน์นั่นเองนะเด็กขาดังนั้นแล้วเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่าเอ๊ะการเล่นเสียงการเล่นคำและการซ้ำคำนั้นเป็นยังไงแล้วมันแตกต่างกันยังไงนั่นเองนะเด็กขาได้เด็กขาชื่อมันบอกอยู่แล้วการเล่นเสียง เล่นเสียงคือทำไมลูกนะเอาเสียงมาเล่นกันเล่นเสียงภาษาไทยมีเสียงอะไรบ้างคะลูกเร็วๆค่ะอย่าแย่งกันค่ะภาษาไทยมีเสียงอะไรบ้างมีอยู่สามเสียงหนึ่งคือเสียงอะไรลูกกอไก่พยัญชนะหรือพยัญชนะจ๊ะ <laughs> อะไรเร็วๆอย่าแย่งกันนะลูกพยัญชนะสองคือเสียงสระและสามคือเสียงวรรณยุกต์ดังนั้นการเล่นเสียงนะคะเด็กขาเขาก็จะนำทำไมเอ่ยใช้เสียงสระเสียงพยัญชนะเดียวกันมาใช้ในการแต่งคำประพันธ์นั่นเองเนาะเพื่อให้คำประพันธ์นั้นเนี่ยมีความไพเราะอย่างบทบทหนึ่งนะลูกนะเขาบอกว่าอะไรเอ่ยนกน้อยนอนแนบน้ำในนาบางคนจำนกน้อยนอนแนบเนื้อแนบเนื้อเสื้อมันแนบเนื้ออันนั้นผิดเลยนะคะนกน้อยนอนแนบน้ำในนาต้มเตอะติดเต็มตาต่ำต้อยเห็นไหมลูกนอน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 นอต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 อเห็นไหมคะเด็กๆขาจะเห็นได้เลยว่ามีการเล่นอะไรเอ่ยเล่นอะไรสระหรือพยัญชนะเล่นพยัญชนะนั่นเองเนาะการเล่นเสียงพยัญชนะนี้เนี่ยในบางตำราก็เรียกว่าเป็นการใช้สัมผัส ในนั่นเองหรือเป็นสัมผัสพยัญชนะนั่นเองเนาะส่วนสัมผัสสระก็เจอเยอะมากๆอย่างบทของสุนทรภู่เนี่ยทุกวรรคเลยนะคะทุกวรรคจะต้องมีการใช้สัมผัสในเช่นบทเอาง่ายๆเลยบทนี้ที่พวกเรารู้จักกันดีไม่เมาเหล้า เก่งมากแล้วแต่เรายังเมารักเมากับเราเห็นไหมสุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนจิตกับคิดเห็นไหมคะเด็กขาเนี่ยแหละเป็นการเล่นเสียงซึ่งข้อสอบออกไม่ยากตัวนี้ไม่เป็นห่วงเนาะแต่สิ่งที่เป็นห่วงเลยคือเรื่องของการเล่นคำและการซ้ำคำพี่คะต่างกันยังไงตรงไหนพี่หลบเสียงแปลว่าเน้นนะคะลูกนะโอเคไหมตรงไหนหลบเสียงแปลว่าเน้นพี่คะต่างกันยังไงเด็กๆขาการเล่นคำกับการซ้ำคำไม่เหมือนกันให้เด็กขาวิธีการเลยจำแนกอย่างไรการเล่นคำเนี่ยนะคะเด็กขามันคือการใช้คำที่อาจจะออกเสียงไม่เอ่ยเหมือนกันนะลูกนะเป็นการใช้คำที่ออกเสียงเหมือนกันอาจจะเขียนเหมือนกันก็ได้หรือเขียนต่างกันก็ได้แต่การเล่นคำในที่นี้เราดูที่ความหมายลูกความหมายจะต้อง ต่างกันนั่นเองนะเด็กขาความหมายต้องต่างกันถึงจัดเป็นการเล่นคำเช่นพี่บอกเลยง่ายๆลางลิงลิงลอดไม้ลางลิงลางลิงลิงลอดไม้เอาแค่นี้พอลางลิงลิงลอดไม้ลางลิงคืออะไรลูก ลางลิงคืออะไรคะใช่น้องลิงเจ๊กเจี๊ยกไม่ใช่มังกี้ไหมคะบางคนบอกว่าใช่ในที่นี้ไม่ใช่ลูกลางลิงนักเรียนรู้จักต้นลางลิงไหม ต้นลางลิงรู้จักไหมลูกบางคนงงต้นอะไรวะนะลูกนะไม่ต้องงงนะลูกนะต้นลางลิงคือลูกนะลางลิงคือต้นไม้ลิงลอดไม้ลิงตัวที่สองคือน้องลิงเจ๊กเจี๊ยบดังนั้นลางลิงลิงลอดไม้มันเลยแปลว่าต้นลางลิงนั้นมีลิงกำลังลอดต้นไม้เนี่ยแหละลางลิงกับน้องลิงความหมายไม่เหมือนกันเราเรียกว่าการเล่นอะไรเอ่ยการ เล่นคำนั่นเองนะให้เด็กเด็กๆขาเราเรียกว่าการเล่นคำแต่ถ้าเป็นการทำไมเอ่ยการซ้ำคำจะแตกต่างกันเล่นคำดูที่ความหมายก็พอจะเขียนเหมือนกันก็ได้หรือเขียนต่างกันก็ได้แต่ออกเสียงเหมือนกันนะให้เด็กค่ะเช่นอีกบทหนึ่งนะลูกนะที่เขาบอกว่าอะไรเอ่ยเบญจวรรณจับวันชาลีเอาแค่นี้พอเบญจวรรณคือน้องนกจับวันคือจับอะไรจับเถาวัลย์เห็นไหมคะเด็กขาแต่ถ้าเป็นการซ้ำคำซ้ำคำนั้นง่ายๆเขียนเหมือนกันความหมายต้องเหมือนเขียนเหมือนและความหมายต้องเหมือนถ้าอยู่ตำแหน่งติดกันเราเรียกว่าการใช้คำซ้ำแต่ถ้าอยู่ต่างตำแหน่งกันทำไมโลกใช่นะคะทำไมเอ่ยเราจะเรียกว่าการซ้ำคำนั่นเองอย่างบทบทหนึ่งมีความไพเราะมากๆเลยนะให้เด็กขาของคุณศักดิ์สิริมีสมสืบนะลูกนะเขาเขียนเอาไว้กล่าวถึงน้องหมาน้องหมูแล้วก็น้องหมีเคยฟังไหมลูกเคยฟังไหมนะฮะใช่เนาะเขียนเหมือนกันทุกจุดเลยแล้วไม่แล้วแล้วทำไมเอ่ยไม่ว่าหมาไม่ว่าน้องหมีไม่ว่าน้องหมูจะอยู่ในตรงไหนของคำประพันธ์ ก็แปลว่าน้องหมาน้องหมีน้องหมูไม่ได้แปลว่าต้นไม้น้องหมาต้นไม้น้องหมีไม่มีนะเด็กขาซึ่งในบทนั้นเขาบอกว่ายังไงเอ่ยไหนใครพอจะคุ้นๆบ้างคะลูกใช่เขาบอกว่าอะไรเอ่ยหมาหันไม้หาหมูเห็นหูหมาเห็นไหมหูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูนะเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีหาหมีเห็นเหม็นหูหมีหมูเหม็นหมาหนีหายหมายเห็นเหม็นหูหมีหาหมีหายหมายหูหมูหันรีหมายหาหมูหมาหนีหมีหายตัวเห็นไหมคะเนี่ยไม่ว่าหมาหมีหมูอยู่อยู่ตรงไหนก็แปลว่าน้องหมาน้องหมีแล้วก็น้องหมูนั่นเองนะคะเด็กขาอันนั้นก็คือในเรื่องของการเล่นคำซ้ำคำแล้วก็การเล่นเสียงนั่นเองนะคะสำหรับอีกจุดจุดหนึ่งที่ข้อสอบออกบ่อยนะให้เด็กขาในข้อสอบชั้น O-NET แล้วลูกนะม สาม ซึ่งก็คือเรื่องของการใช้ภาพพจน์เด็กขาภาพพจน์คืออะไรลูก ภาพพจน์กับภาพลักษณ์เหมือนกันไหมนะตรงไหนหลบเสียงแปลว่าเน้นนะลูกภาพพจน์กับภาพลักษณ์นะเหมือนกันไหมลูกเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันนะคะอย่างใครมาทำร้ายเราลูกมาด่าเราอีตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดแสดงว่าเขาทำให้เราเสียภาพอะไรลูกภาพพจน์หรือภาพลักษณ์เขาทำให้เราเสียภาพลักษณ์เห็นไหมคนที่มาทำให้เราแบบนะฮะลูกนะแบบว่าอับอายขายขี้หน้าเนี่ยให้เด็กขาเขาแสดงว่าเขาทำให้เราเสียภาพลักษณ์เห็นไหมมาแฉเราอย่างเงี้ยนะมีคนชอบมาแฉพี่ว่าพี่เนี่ยเสียตัวให้มาริโอแล้วเห็นไหมทำให้พี่เสียภาพอะไรลูกภาพลักษณ์นั่นเองนะคะเป็นความฝันของพี่เลยนะคะให้เด็กขาโอเคนะอีกอันหนึ่งถ้าเป็นภาพพจน์ภาพพจน์ต้องเป็นการเปรียบเทียบในภาษาไทยนั้นมีเยอะมากๆซึ่งเราก็เรียนมาแล้วนะลูกนะหลักๆแล้วมีอะไรบ้างหนึ่งคืออุปมาสองคืออุปลักษณ์สามคือบุคคลวัตสี่คืออติพจน์ห้าคือปฏิภาคหกคือสัตพจน์นั่นเองเนาะหลักๆในชั้นม.ต้นเขาจะเน้นอยู่ประมาณนี้ในข้อสอบ O-NET ก็จะออกหลักๆนะลูกนะก็คือในเรื่องของอุปมา อุปลักษณ์บุคคลวัตแล้วก็อติพจน์หลักๆเป็นสี่ตัวนี้นะคะบางคนบอกพี่คะแต่ละอันมันคืออะไรทวนให้หนูหน่อยได้พี่เลยไปแต่งเป็นเพลงมาให้เรานะให้เด็กขานะฮะนักเรียนลองดูหน้าพี่นักเรียนว่าหน้าพี่คล้ายกับวงอะไรคะเร็วๆลองทายเร็วๆนะฮะเร็วๆลองทายกอไก่นะลูกนะนะลูกนะกอไก่หน้าตาพี่คล้ายกับใครลูกนะเอ่อ บี เอ็น เค ลูกนะขอไข่นะลูกนะหน้าตาพี่คล้ายกับใครลูกนะจินตลาพูนลาภลูกหรือคอควายนะลูกนะพีเสดิร์ดไทยเที่ยวเร็วใครเอ่ยเร็วๆนะฮะใช่ดูหน้าพี่ก็รู้แล้วหน้าตาพี่คล้ายเชออะไรกอไก่เชอปรางขอไข่กระเชอก้นรั่วไทยสิ แน่นอนหน้าตาพี่เหมือนเชอปรางมากนะให้เด็กขานะฮะบางคนไม่เชื่อจริงเหรอครับพี่จริงลูกนะฮะพี่เคยไปขึ้นปกอัลบั้มเห็นไหมนะคะบางคนโอ้ตายแล้วเหมือนมากนะคะไม่อยากจะพูดนะลูกนะ บางคนนะตัดต่อได้เนียนมากเลยนะบางคนบอกพี่คะหนูจะแจ้งตำรวจจับไม่ต้องจับพี่นะให้เด็กขาเอาล่ะนะคะพี่ก็เลยเอาไปแต่งเป็นเพลงมาให้เราเรียบร้อยแล้วแหละสิ่งที่หนูต้องจะเออสิ่งที่หนูจะต้องจำเลยควรจะต้องเรียนรู้ไว้เลยก็คือห้าก้อนแรก ภาพพจน์ทั้งห้าก้อนแรกหนูจะต้องรู้จักเอาไว้ซึ่งมีอะไรบ้างภาพพจน์อันแรกเราเรียกว่าอุปมานักเรียนพูดตามพี่อุปมาอุปมาเป็นการเปรียบเหมือนหรือเป็นจำง่ายๆอุปมาเปรียบเหมือนอุปลักษณ์เปรียบเป็นอุปมาเปรียบเหมือนอุปลักษณ์เปรียบเป็นโอเคนะพูดตามพี่ลูกอุปมาเปรียบเหมือนอุปลักษณ์เปรียบเป็นเก่งมากจดลงไปลูกเราจะสังเกตจากคำคีคำคีมันจะมีคำคีที่บอกเราไว้อยู่เช่นคำว่าดุจดังเพียงพางนะตรงไหนหลบเสียงแปลว่าเน้นนะลูกนะอุปมาใช้คำคีจะมีคำคีที่บ่งบอกถึงการเปรียบเหมือนเช่นดุจดังเพียงพางประหนึ่งเทียบเทียมคล้ายปานนั่นเองเช่นพี่บอกว่าพี่ตีสวยอะไรนะสวยราวกับนางฟ้านะบางคนเพ้อเจ้อนะคะเนี่ยแหละเป็นการใช้อุปมาแต่ถ้าเป็นอุปลักษณ์อุปลักษณ์เป็นการเปรียบเป็นลูกข้อความไหนที่มีคำคีแล้วบ่งบอกถึงความเป็นอุปลักษณ์จะมีการใช้คำว่าเป็น เออเป็นคือแล้วก็เท่านะคะเป็นคือแล้วก็เท่าเนาะหรือถ้าไม่มีคำคีคำนั้นต้องสลับกันนะคะเด็กขาเช่นคำว่าไฟโทสะอย่างเงี้ยไฟโทสะเขาเปรียบโทสะเป็นไฟนั่นเองนะคะเด็กขาส่วนแบบแรกที่มีคำคีเนี่ยนะคะเด็กขาอันนี้ต้องกาดอกจันเป็นอุปลักษณ์เด็กกาดอกจันเอาไว้จะเป็นอุปลักษณ์ได้ต้องทำไมลูก <laughs> จะเป็นอุปลักษณ์ได้ต้องใช่ต้องเปรียบเทียบถ้าพี่บอกว่าพี่ตีเป็นตุ๊ดอย่างเงี้ย <laughs> สมมุติสมมุติอันนี้เป็นเรื่องโกหกจริงๆพี่เป็นผู้ชายแท้เชื่อไหมลูกนะเนี่ยจริงๆนะพอออกจากหน้ากล้องไปนะลูกนะพี่เนี่ยทำไมลูกนะเป็นผู้ชายเลยลูกนะไม่มีการเป็นตุ๊ดอันนี้เป็นการแสดงลูกนะนักเรียนคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเพ้อเจ้อไทยซิเป็นเรื่องจริงนั่นเองนะคะใช่นะฮะเนี่ยสมมติพี่บอกว่าพี่ตีเป็นตุ๊ดนะให้เด็กขามันเป็นการบอกอะไรบอกสภาพใช่การเปรียบเทียบไหมไม่ใช่ดังนั้นจะเป็นอุปลักษณ์ได้ต้องเปรียบเทียบเช่นโอ้โห นะฮะไฟไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้เป็นนรกเลยเนาะไฟไหม้เป็นนรกเลยอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยบ้านชุมชนนู้นเนี่ยไฟไหม้เป็นนรกเลยแสดงว่าทำไมเอ่ยเปรียบว่าเปรียบทำไมเอ่ยเปรียบการที่ไฟไหม้ในชุมชนนั้นเป็นนรกนั่นเองสังเกตจากคำคีลูกเนาะมันจะคล้ายๆกับอุปมาแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนั่นเองอันต่อไปคือบุคคลวัดจำไว้ให้ดีๆเป็นบุคคลที่ต้องพาไปวัดเห็นไหมน่ากลัวมาก กวีสมัยก่อนไปเที่ยวป่าตรงไหนหลบเสียงคือเน้นลูกนะกวีสมัยก่อนไปเที่ยวป่าเจอแล้วนะใช่เจอต้นไม้กำลังอย่างเงี้ย กวีบอกอืมนะทำไมต้นไม้มันเต้นระบำได้ก็เลยมาแต่งเป็นอะไรเอ่ยแต่งเป็นวรรณคดีบอกว่าต้นไม้เต้นระบำลูกนะนะบอกเลยเพอเจอร์ถ้าเป็นพี่ไปเดินป่าแล้วเจอต้นไม้เต้นระบำอยู่พี่วิ่งนะลูกนะต้นไม้ผีเห็นไหมนะฮะต้นไม้บ้าเลยเต้นระบำได้ไปทะเลเจอทะเลร้องไห้ เป็นพี่พี่วิ่งเลยนะลูกนะวิ่งเลยทะเลผีดังนั้นแล้วบุคคลวัตเป็นการเอากริยาของคนไปใส่ในสิ่งที่ไม่ใช่คนจบอะไรที่ไม่ใช่คนบ้างนะต้นไม้อย่างเงี้ยนะฮะแมวอย่างเงี้ยนะฮะแมวเลยเอ่ยแมวมาปลุกเพื่อนเฮ้ยตื่นกันเถอะไปร้องเหมียวเหมียวกันเถอะอย่างเงี้ยนะฮะแมวผีแมวบ้าเลยปลุกเพื่อนได้เห็นไหมคะเด็กขานกน้อยนั่งร้องเพลงนกบ้าเลยนั่งร้องเพลงได้นกผีพี่วิ่งเลยนะไม่สนใจไม่ได้รู้อะไรด้วยนะพี่วิ่งเลยนะคะลูกนะเป็นนกผีนั่นเองนะคะเอาล่ะและต่อไปอันนี้เจอในข้อสอบบ่อยมากและเจอในวรรณคดีที่เราเรียนในชั้นม สาม ด้วยก็คือภาพพจน์ประเภทไฮเปอร์บรีบางคนพี่คะคืออะไรอ่ะเรียนภาษาไทยเราเรียกว่าอติพจน์ลูกนักเรียนพูดตามพี่อติพจน์ เพอร์เจอร์ พูดสิอีกรอบหนึ่งอติพจน์ เพอร์เจอ นะเก่งมากนะเหมือนเรียนภาษาอังกฤษเลยนะลูกนะอติพจน์เป็นการกล่าว เพอร์เจอร์ นั่นเองนะให้เด็กขาง่ายๆพูดง่ายๆมันคือการกล่าวเกินจริงเช่นรักคุณเท่าฟ้าเห็นไหมคะรักหมาเท่าคุณเนี่ย <laughs> แบวมากนะคะมีอะไรอีกลูกนะโอ้ยคิดถึงจนหัวใจอะไรเอ่ยคิดถึงจนหัวใจจะวายตายเพอเจอร์ไหมลูกเพอเจอร์กรี๊ดจนโลกแตกมีใครกรี๊ดจนโลกแตกบ้างเออมีใครจะกรี๊ดจนโลกแตกได้บ้างไหมลูกไม่มีพวกนี้เป็นพวกเพอเจอร์ดังนั้นเนี่ยเป็นการใช้ภาพพจน์แบบกล่าวเกินจริงนั่นเองนะคะเอาล่ะต่อไปลูกนะอันสุดท้ายที่ต้องรู้กันเลยก็คือปฏิภาคลูกปฏิแปลว่า ขัดแย้งปฏิแปลว่าขัดแย้งแปลว่าตรงข้ามกันแปลว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะลูกนะดังนั้นปฏิภาคมันเป็นการกล่าวที่ขัดแย้งการกล่าวที่มันตรงข้ามกันนั่นเองจำง่ายๆปฏิภาคเป็นการใช้คำตรงข้ามใช้คำขัดแย้งเช่นแพ้เป็นพระชนะเป็นมารพวกนี้เนาะสวรรค์บนดินสวรรค์บ้าอะไรมาอยู่บนดิน อันนี้ก็เลยจัดเป็นอะไรลูกจัดเป็นปฏิภาคนั่นเองส่วนที่เหลือนะให้เด็กขาอันนี้เรียนแบบขำๆก็แล้วกันเนาะที่เหลือก็จะทำไมเอ่ยในข้อสอบก็มันจะใช้เป็นแบบว่าทำไมเอ่ยเป็นคำแบบเป็นคำง่ายๆเลยเช่นสัตพจน์เป็นการเลียนเสียงธรรมชาตินั่นเองเนาะเช่นแมวร้องเหมียวเหมียวเอาล่ะคำถามพี่ถามเลยอันนี้เป็นสัตพจน์ไหมพี่บอกว่าฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเสียงดังมากมีสัทพจน์ไหมลูกบางคนมีอ่ะพี่มีคำว่าเสียงผิดฟ้าผ่าเสียงดังมากไม่มีสัทพจน์จำไว้สัทพจน์ต้องเลียนเสียงธรรมชาติอันไหนที่เป็นเสียงธรรมชาตินั้นเป็นสัทพจน์นั่นเองเช่นฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงอันไหนสัทพจน์ลูกคำว่าเปรี้ยงเปรี้ยงนั่นเองทันไหมลูกทันนะคะส่วนอันต่อไปยากลูกไม่ต้องสนใจมันดูไปขำๆก็แล้วกันนะให้เด็กขาอันต่อไปเราเรียกว่าสัญลักษณ์สัญลักษณ์เป็นการทำไมเอ่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า symbol เป็นการเอาสิ่งคล้ายมาพูดแทนเช่นพูดถึงสิ่งสิ่งเดียวกันล้วนทั้งโลกเช่นพี่บอกว่าหงหงแทนคนชั้นสูงอีกาคนชั้นต่ำลาหน้าอะไรลูกลาหน้าโง่ลาแทนคนโง่เห็นไหมคะเด็กขาลาแทนคนโง่เพชรแทนอะไรเอ่ยความแข็งแกร่งเพราะเป็นหินที่แข็งที่สุดเห็นไหมลูกนะแก้วแทนของมีค่าเห็นไหมคะพวกนี้เป็นสิ่งที่เรารู้กันทั้งโลกแต่ถ้าเป็นนามนัยเป็นการดึงดึงองค์ประกอบมาของสิ่งสิ่งหนึ่งเนาะอย่างจังหวัดของเรามีอะไรเด่นบ้างลูกสมมตินะสมมติบ้านเกิดพี่อยู่ไม่อย่าไปบอกใครนะสมมตินะสมมตินะสมมติบ้านเกิดพี่อยู่โคราชสมมติแล้วจริงๆพี่เป็นคนกรุงเทพนั่นเลยเชื่อไหมดูหน้าพี่นะฮะแบลขนาดนี้นะฮะจริงๆพี่ย้ายมาจากอะไรเอ่ยย้ายมาจากเกาหลีลูกนะจบมาจากประเทศเกาหลีนะฮะเอาล่ะนะฮะสมมติพี่พูดถึงอะไรเอ่ยโคราชอยากจะดึงองค์ประกอบของโคราชมาในโคราชนั้นมีอะไรที่เด่นๆบ้างลูกบางคน Terminal Twenty One โคราชนี่เพอร์เจอลูกนะเอาล่ะโคราชสิ่งที่เด่นเลยคือย่าโมเห็นไหมลูกนะถ้าพี่พูดว่าเมืองย่าโมปุ๊บรู้เลยว่าต้องเป็นจังหวัดโคราชนะฮะพี่พูดว่าเมืองโอ่งนักเรียนตอบได้ว่าเป็นเก่งมากราชบุรีถ้าพี่พูดว่าสิงโตคำรามนี่คือประเทศอะไรลูก <laughs> สิงโตคำรามประเทศอะไรอังกฤษทำไมล่ะทำไมถึงเรียกสิงโตคำรามว่าเป็นประเทศเอ่อว่าเป็นประเทศอังกฤษเพราะว่าประเทศอังกฤษนั้นบนธงชาติอะไรลูกธงชาติไม่ใช่ธงชาติเขานะลูกนะยังต่อธงชาติฟุตบอลธงชาติฟุตบอลของอะไรเอ่ยประเทศอังกฤษนั้นจะมีรูปน้องสิงโตกำลังฮ่าอย่างนี้อยู่นะลูกเราเลยเรียกว่าสิงโตคำรามเห็นไหมดึงองค์ประกอบเข้ามามันทำไมเอ่ยดึงมาแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่มันหมายถึงสิ่งสิ่งนั้นทั้งหมดนั่นเองเนาะและสุดท้ายอันนี้เราเรียกว่าคำถามเชิงวรรณศิลป์เป็นวรรณศิลป์ในการแต่งคำประพันธ์เนาะซึ่งใน O-NET ม สาม ไม่ค่อยเจอแต่จะเจอในข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนั่นเองนะให้เด็กขาในข้อสอบเข้าเตรียมอุดมจะถามเราในเรื่องเกี่ยวกับคำถามเชิงวรรณศิลป์เราต้องรู้จักไว้ด้วยเพราะมันเหลือท่อนเดียวไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ดีก็เอาที่คำถามเชิงวรรณศิลป์เอามาใส่เลยมันคือคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบพูดตามพี่คำถามเชิงวรรณศิลป์คือคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบเก่งมากอีกคำหนึ่งเราเรียกว่าปฏิปุตอะไรลูกปุจฉานั่นเองเนาะเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบเช่นพี่บอกเนี่ยเห็นไหมเสื้อฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมเสื้อฉันเลอะหมดแล้วเนี่ยไม่ต้องตอบเห็นจ้ะไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบเนาะหรือพี่บอก ใครๆก็ไม่รักฉันเลยดูสิปล่อยให้ฉันนั่งอยู่คนเดียวถามไหมลูกไม่ได้ถามลูกต้องการพูดออกมาเฉยๆเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบนั่นเองนะคะเด็กขาดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเพลงนี้พร้อมกันกับพี่นี่เองคือใครลูกนะฮะ <laughs> แบลมากนะฮะเด็กขากับพี่ดิตีนะลูกนะวง เค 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 นะลูกนะ เค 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 หกสิบเก้า นะลูกนะ เค เค น้องคุณเราทะลึ่งมากนะให้เด็กขาดังนั้นไปเริ่มกันเลยนะลูกนะเราจะร้องแบบทำไมเอ่ยไม่มีทำนองนะให้เด็กขานะฮะเราจะใช้ทำไมเอ่ยทำนองเป็นทำร้องนะลูกนะพี่จะมีเครื่องดนตรีประกอบจังหวะเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใส่ทำนองให้เสียเวลาเวลาด้วยนะเพราะเราจะได้เร่งจังหวะได้เอาล่ะเริ่มนักเรียนลองนึกถึงเพลงคุกกี้เสียงทายเคยฟังไหมตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อตื้อเคยฟังไหมลูกเออนะฮะเราทำนองเพลงนั้นมาใส่เคยฟังไหมเนี่ย เคยฮิตทั้งประเทศเอาล่ะเริ่มเลยมีอะไรบ้างภาพพจน์ของเราสามสี่อ้าวอุปมาเปรียบเหมือนน่าสังเกตดุจดังเพียงพางเปรียบเหมือนเธออยู่นิดนิดประหนึ่งเทียบเทียมคล้ายปานเอาละเตรียมใจไว้หน่อยอุปมาต้องเปรียบเทียบกันเสียงดีอ่ะน้อยน้องนิ่งน้องน้อยอุปลักษณ์เปรียบเป็นน่าสังเกตจากเป็นเท่าคือหรืออาจไม่มีคำขี้นะแต่คำต้องสลับกันตัวอย่างเช่นไฟโทสะเพชรนำค้างคันช่องฉันละลอยเสียงดีน้อยน้องนิ่งน้องน้อยต่อเหมือนบุคคลละวัดนกน้อยนางร้องเพลงต้นไม้เต้นระบำฉันจำได้ลางๆเพราะต้องรู้ว่าเขาใช้กริยามนุษย์มาแทนสิ่งที่ไม่ใช่คนยังจำแบบนั้นทำข้อสอบไม่ต้องเสี่ยงเจอภาพพจน์ไม่ต้องเรียงมาซิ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 พวกเราให้คุกกี้ช่วยเธอกันไฮเปอร์โบลีอาติพจน์เพอเจอฉันรักเธอสิอาจจะรักเธอเท่าฟ้ากว้างใหญ่เอ้าหน่อยน้องน้อยกล่าวเกินจริงกรีดจนโลกแต่คิดถึงเธอทุกลมหายใจเข้าออกพาลาดอกปาติภาคตรงข้ามสวรรค์บนดินอาจจะเจอความรักของเธอข้างในเอ้าหน่อยน้องน้อยหน่อยน้องน้อยเอ้าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารยิงรีบยิงชาดูสักนิดคำตรงคำหรือคำขัดแย้งพวกเราจงรีบช่วยกันคิดฉันมั่นใจว่าเราจะทำภาพพจน์ได้อย่างเข้าใจนะสักวันหนึ่งปั้นคุกกี้ลูกนะเราเราเราต้องเปลี่ยนท่าลูกนะเราไม่อยากเหมือนเขาลูกนะเราเป็นท่านี้แล้วกันได้ด้วยค่ะเอาละต่อเลยตื่นตึ๊ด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 อ้าวศาสตร์พจน์เลียนเสียงคลื่นคลื่นแตกแตกโครมโครมปะทนปะทนปะทนโทนชะนีวิทโบยเธอจะรู้มันหรือเปล่าเสียงธรรมชาติในบทกวีเสียงดีอ้าวน้อยน้องนิ่งน้องน้อยต่อลูกสัญลักษณ์นั้นใช้สิ่งคลายมาพูดแทนเป็นตัวตายตัวแทนมาใช้ทดแทนกันอ้าวฉันขอแค่ให้เขาลองมองที่ข้างในใจของฉันสีขาวที่มีให้กันเพชรนั้นแทนความแข็งแกร่งแก้วนั้นแทนของมีค่านะนะนะโอ้คนดีลาคือคนโง่คนผ่านเมทอนามีนามมาในคล้ายกันเป็นองค์ประกอบแต่มีความหมายถึงส่วนทั้งหมดเอ้าหน่อยน้องน้อยเช่นยาโมนั่นคือโคราชสิงโตคำรามคือประเทศอังกฤษ Rhetorical question cookie มาลองดูสิคือคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบเอ้าหน่อยน้องน้อยหน่อยน้องน้อยเสียงดีเอ้าคือคำถามเชิงวาทศิลป์ปฏิปุจฉาก็ใช่นะเห็นใช่ไหมว่าวรรณศิลป์เป็นเรื่องที่มันไม่ยากนักไปที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าอยู่ข้างๆกับเธอนะสักวันหนึ่ง น้องบอกพี่คะน่ากลัวมากไม่ต้องกลัวให้เด็กขาถ้าเรายังท่องไม่ได้ลองไปเปิดฟังกับทำนองจริงทำนองจริงๆแล้วหนูก็ลองเต้นที่บ้านนะแม่เปิดประตูเข้ามาทำไรอ่ะบอกแม่เลยเพอร์เจอแล้วก็เต้นต่อนะคะแม่เอาทำไมเอ่ยเอาถั่วฝักยาวฟาดหน้าเลยนะคะเด็กขาดังนั้นทำไมเอ่ยแอบเต้นเบาๆอยู่คนเดียวในห้องนะคะเด็กขาเด็กผู้ชายคนไหนลูกนะที่ไม่ยอมร้องตามนะลูกนะพี่แช่งเลยนะคะต้องกลับไปฝึกร้องด้วยจะได้ทำได้นั่นเองและนี่ก็คือภาพรวมของลูกนะภาพพจน์ในภาษาไทยนั่นเองนะคะเด็กขาเอาล่ะสำหรับในม้วนนี้พี่พาไปดูในวรรณศิลป์ในการแต่งวรรณคดีแล้วเนาะเดี๋ยวในม้วนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรยังอยู่ในเนื้อหาของวรรณคดีและวรรณกรรมซึ่งจะมาสรุปให้กับพวกเราได้ดูกันนั่นเองเนาะซึ่งจะเป็นอย่างไรพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย